อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องนะคะ ผู้หญิงมือสอง ผู้ชายปากีจะรับได้ไหมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหัวข้อนี้นะคะ คือขวัญคิดนานมากคุณค่ะกว่าที่จะแบบมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายคอมเมนต์มากนะคะที่ถามเข้ามาว่าเออเนี่ยมีลูกติดนะคะ เคยแต่งงานมาแล้วนะคะ เคยเอ่อมีครอบครัวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วก็มีแบบผู้ชายปากีมาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเขารู้เรื่องเราแล้วเนี่ยเขาจะรับได้ไหมนะคะ ในตรงจุดนี้เนาะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือคนมันก็จะแบบมีอยู่หลายประเภทอะทุกคนเข้าใจไหมผู้ชายอะเนาะ บางคนก็รับได้นะคะ บางคนก็รับไม่ได้นะคะ มันก็จะมีปะปนกันไปเนาะ คือบางคนเนี่ยก็พูดว่ารับได้แต่จริงๆแล้วก็คือรับไม่ได้นะคะ บางคนนี่แบบ คือแบบสองจิตสองใจแบบเหมือนจะรับได้แต่ก็รับไม่ได้อะไรอย่างงี้นะคะ คือมันก็จะมีปนกันไปนะทุกคนค่ะ คือเอาง่ายๆว่าขวัญก็ไม่สามารถที่แบบไปตัดสินแทนเขาได้ว่าเขาจะรับได้หรือรับไม่ได้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ คนที่เราคุยเนี่ย คือเขาเป็นคนยังไงนะคะ คือเราเนี่ยถ้าเป็นขวัญนะคะ ขวัญจะแนะนำว่าให้บอกกับเขาไปตรงๆเลยเนี่ย เคยมีลูกมาแล้วนะ เคยมีสามีมาแล้วนะคะ เคยแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย คือจะรับได้ไหมนะคะ ถ้ารับไม่ได้เราก็แยกทางกันเถอะ มันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเรานะคะคนที่คุยกันเนี่ยควรจะพูดจะบอกกับเขาไปตรงๆเลยนะคะ ให้เขาเข้าใจณตรงจุดนี้นะคะ มันจะได้ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่ายนะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาถามขวัญว่าเขาจะรับได้ไหมนะคะผู้หญิงอย่างเราอย่างเงี้ยเคยแบบ มีมลทินมาแล้วนะคะ เคยแบบมีสามีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาจะรับได้ไหม มันก็จะมีแบบพวกส่วนหนึ่งนะที่แบบว่ารับไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันนะ คือแบบว่าฉันต้องการผู้หญิงที่บริสุทธิ์มาเป็นภรรยามาเป็นแม่ของลูกของฉันเท่านั้นอะไรเงี้ย คนแบบนั้นก็มีนะคะ แต่มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่แบบว่าเออไม่เป็นไรหรอก เออฉันก็เคยผ่านมาเหมือนกันอย่างเงี้ย เธอเคยผ่านมามันก็เป็นเรื่องของอดีตของเธอแล้ว ฉันไม่แคร์เรื่องอดีตของเธอ อย่างนั้นน่ะก็มีนะคะที่แบบเออรับในส่วนที่เราเป็นอยู่ตรงจุดนี้น่ะปัจจุบันได้ก็คือแบบเธอมีลูกติดหรอไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออลูกของเธอก็เหมือนลูกของฉันอะไรเงี้ย เธอเคยแต่งงานมาแล้วมันก็เป็นอดีตของเธอ เคยมีสามีมาแล้วมันก็เป็นอดีตของเธอ เธอก็มันผ่านไปแล้วก็ผ่านมันไป ฉันไม่ได้แคร์ตรงนั้น ปัจจุบันฉันกับเธอแค่นั้นพอ คือคนประเภทนั้นมันก็มีเหมือนกันนะทุกคนค่ะ เออ มันก็จะมีปะปนกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออแล้ว เออแล้วแล้วอีกอย่างนึงนะขอเติมให้ก็คือ เออแล้วเราเนี่ยอายุเนี่ยเยอะกว่า คนที่คุยอีกต่างหากอะไรเงี้ย คือประมาณว่าแบบอายุเยอะกว่ารอบนึงเลย คือเป็นแม่เป็นลูกอะไรประมาณนั้น คือแบบประมาณว่าแบบผู้หญิงสี่สิบ เอ่อ ผู้ชายยี่สิบ ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยทุกคนค่ะ คือมีเหมือนกันนะ เออ คือแบบมาถามนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอายุนะคะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ จะมาตัดสินได้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้หรือไม่ได้ทุกคนค่ะ อายุมันก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขก็ปล่อยมันไปทุกคนค่ะ คนสองคนจะอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับอายุเลยนะคะ คือมันอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจด้วยความรักที่เรามีให้กันนะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องอายุตัดออกไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานะคะจะมีครอบครัวกับใครสักคนนึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ตามแต่ทุกคนค่ะ ถ้าเรามัวแต่มานั่งพะวงพะว้า คิดมากเรื่องของอดีตเนี่ยปัจจุบันเราจะมันจะเกิดขึ้นไหมมันจะได้แบบแต่งงานกันไหมถ้ามัวแต่แบบมานั่งคิดเรื่องอดีตของกันและกันเราก็มามัวแต่คิดมากว่าเขาจะรับอดีตของเราได้ไหมโน่นนี่นั่นทุกคนค่ะคือแล้วมันจะปัจจุบันมันจะเกิดขึ้นไหมมันจะได้คุยกันไหมมันจะได้แต่งงานกันไหมนะคะมันจะได้ทำความเข้าใจกันไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือนะคะถ้าคนสองคนมันจะชอบการรักกันจริงๆเนี่ยคือถ้ามันตกลงปรงใจว่าเอออดีตก็คืออดีตนะคะปัจจุบันก็คือปัจจุบันนะคะก็คือถ้าจะตกลงปรงใจแต่งงานกันเนี่ยก็คือแต่งงานนะคะทุกคนค่ะไม่ต้องมานั่งคิดมากเรื่องของอดีตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะขวัญก็อยากจะฝากไปถึงทุกคนนะคะเขาจะรับได้หรือไม่ได้นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะเรากล้าไหมที่จะบอกเขาไปตรงๆนะคะเรากล้าไหมที่จะพูดกับเขาด้วยความเปิดเผยด้วยความบริสุทธิ์ใจรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะผู้ชายก็ไม่ได้มีคนเดียวผู้หญิงก็ไม่ได้มีคนเดียวคนเดียวผู้หญิงก็ไม่ได้มีคนเดียวนะคะจริงๆแล้วเนี่ย ผู้ชายน่ะมันขวัญเข้าใจนะคะว่ามันไม่ได้เสียหายเลยหรอกจริงๆแล้วคือจะมีเมียสองคนสามคนสี่คนมันก็ไม่ได้เสียหายใช่ไหมเออผู้ชายเข้าใจไหมมันไม่ได้เสียหายแต่ถ้าเป็นผู้หญิงมันเสียหายคือเข้าใจไหมว่าถ้าผู้หญิงเคยแต่งงานมีลูกมีครอบครัวมีสามีเคยมีมาแล้วอ่ะเออมันคือแบบถ้าจะไปหาแบบผู้ชายมารับเราได้ขวัญก็เข้าใจเลยว่ามันยากนะเพราะว่าผู้หญิงอ่ะคือถ้าแบบเข้าใจไหมว่าถ้าได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่หม้ายลูกติดอ่ะคือบอกเลยนะคะว่าโอ๊ยหาสามียากนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะไป เอ่อเลี้ยงดูไปแต่งงานกับผู้หญิงที่เคยเป็นแม่หม้ายลูกติดเนี่ยคือขวัญจะบอกเลยนะคะผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะว่าโชคดีไหมก็ไม่เชิงคือเอาง่ายๆว่าถ้าเป็นถ้าเป็นขวัญอะคิดว่ามันโชคดีแหละเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งแหละเขาเคยผ่านครอบครัวมาแล้วเขาจะรู้ว่าควรจะแก้ไขปัญหายังไงควรจะรับมือยังไงนะคะอันนี้หนึ่งแหละคือความโชคดีนะคะอย่างที่สองเลยก็คือผู้ชายคนนั้นเนี่ยคือจะได้ผลบุญมากเลยนะทุกคนค่ะถ้าเป็นตามหลักศาสนาอิสลามเราแล้วเนี่ยคือนะคะ คิดดูว่าขนาดว่านบีของเรานะคะเออศาสดาของศาสนาอิสลามเนี่ยท่านนะคะไว้แต่งงานกับแม่ม่ายเหมือนกันนะคะพระนางคอดียะห์นี่ก็คือเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะเคยมีลูกมาแล้วนะคะแต่นะคะก็ยังแบบได้แต่งงานกับ ท่านศาสดานั้นศาสดาก็ยังเลือกนางมาเป็นภรรยานะทุกคนค่ะได้เป็นถึงภรรยาของท่านนบีนะมันมีความโชคดีแค่ไหนทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครทำตามสุนนะนบีตรงนี้ได้นะคือจะได้ผลบุญมากขวัญฝากไปถึงผู้ชายมุสลิมทุกคนเลยที่มาฟังขวัญนะคือขวัญจะบอกเลยว่าโอ้จะเอาแต่ผู้หญิงบริสุทธิ์ผู้หญิงบริสุทธิ์มาเป็นเมียเนี่ย คือทุกวันนี้นะขวัญจะบอกว่าบริสุทธิ์ก็จริงแต่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างนะจะทำกับข้าวก็ไม่เป็นขวัญรู้แหละว่ามันหัดได้ฝึกได้นะมันหัดได้ฝึกได้แต่บางคนแบบ นิสัยนี่แบบอยากจะแบบเอามาหักให้มัน <laughs> ให้มันขาดเลยอ่ะคือไม่อยากจะสอนแล้วอะไรเงี้ยคือสอนแล้วก็ไม่เข้าหัวสอนแล้วก็ไม่เข้าสมองอะไรเงี้ยคือยังเป็นเด็กอยู่นั่นแหละอะไรทุกคนค่ะเข้าใจไหมคือถ้าใครที่แบบได้แม่หม้ายลูกติดมาเป็นภรรยาเนี่ยคุณโชคดีแล้วแหละนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็จะรู้ว่าดูแลคุณยังไงเขาก็จะรู้ว่าเอ่อจะพยุงครอบครัวเป็นยังไงให้ไปในทางที่ดีขึ้นจะ support คุณยังไงจะให้กำลังใจคุณยังไงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องอายุมันไม่ใช่เรื่อง สำคัญ เรื่องอดีตมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับได้หรือรับไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นขวัญก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ คือเพราะว่าที่ขวัญมาพูดเรื่องนี้นะคะมันมีคำถามหลายหลายคนมากที่ถามกันเข้ามามีคอมเมนต์เยอะมากที่ถามเข้ามาเรื่องนี้นะคะนะขวัญก็เลยแบบเออรวมมาเนี่ยมาตอบให้ทีเดียวเลยนะคะจริงๆแล้วขวัญก็คอมเมนต์ตอบไปใต้คลิปวิดีโอนั่นแหละแต่ว่าคือขวัญก็อยากจะแบบเออรวมมาตอบให้ทีเดียวนะคะว่าถ้าเราเป็นมือสองเนี่ยผู้ชายเนี่ยจะรับได้ไหมทุกคนค่ะคือมันก็มีรับได้รับไม่ได้นะคะไอคนที่รับไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะเราก็คุยกับคนที่รับเราได้แค่นั้นพอทุกคนค่ะไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ปากีเองหรือว่าจะเป็นที่อื่นทั่วโลกนะคะคือถ้าเขารักเราจริงๆเขาบริสุทธิ์ใจกับเราจริงๆเขาไม่ได้สนใจว่าอดีตเราเป็นยังไงเขาก็จะรับเราได้อยู่ดีนะคะแล้วผู้หญิงอย่างเราเนี่ยไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปคิดมากนะคะมันไม่มีคนมาเอาเราก็ยืนอยู่ด้วยสองแข้งสองขาของเรานี่แหละได้ทำงานหาเงินดูแลครอบครัวของเราไปนู่นค่ะไม่ต้องไปสนใจนู่นค่ะถ้าเราไม่มีคู่ในโลกดุนยาเนี้ยเราก็รอไปเอาโลกหน้านะทุกคนค่ะบนสวรรค์นะทุกคนค่ะอันนี้คือสำหรับคนมุสลิมนะเขาจะเชื่ออย่างนั้นที่คนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยถ้าคนถ้าเขาไม่มีคู่ในโลกนี้เขาก็จะไปเอาคู่บนโลกหน้าในสวรรค์นะคะเราได้เตรียมไว้ให้เขาแล้วจะหล่อจะสวยคือแบบเอาง่ายๆว่าคือแบบไม่ต้องพูดถึงอ่ะไม่ต้องบรรยายเลยนบียูซุฟยังไงคืออย่างนั้นเลยทุกคนค่ะแต่จริงๆแล้วขวัญก็ไม่รู้หรอกว่านบียูซุฟท่านเป็นหน้าตายังไงแต่รู้ประวัติอ่านประวัติของท่านมาก็คือนบียูซุฟเนี่ยทำให้ผู้หญิงเนี่ยถึงกับแบบใช้มีดเนี่ยตัดนิ้วตัวเองเลยประมาณนั้นค่ะคือแบบ คือหล่อขนาดนั้นนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงเลยว่า ตายไปแล้วจะไม่มีคู่มีแน่นอนนะคะถ้าคนที่เป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามนะบนสวรรค์อัลเลาะห์เตรียมไว้ให้ท่านแล้วแน่นอนทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นคือใครจะรับได้หรือรับไม่ได้ไม่ต้องไปสนใจมันตรงนั้นนะคะคือเราก็เอาปัจจุบันของเราให้มันดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจโอ๊ยพูดไปก็ลิ้นพันกันขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอให้ผ่านตรงจุดนี้ไปได้เราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเยอะไม่ต้องไปเครียดกับมันเยอะนะคะนะเรานะคะเป็นตัวของเรานะคะทำในสิ่งที่เราเป็นทำในสิ่งที่เราชอบนะคะอะไรที่มันถูกต้องก็ทำไปทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สู้ๆนะคะทุกคนค่ะทุกคนเกิดมาย่อมมีทางเดินเป็นของตัวเองนะคะเราเลือกที่จะเดินได้ถึงแม้ว่าเราจะเลือกเกิดไม่ได้ก็ตามแต่นะทุกคนค่ะนะขวัญก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะนะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามส่วนตัวนะคะเดี๋ยวขวัญก็จะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถแอด Facebook ขวัญเข้ามาได้นะคนค่ะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ